จารี่กินอะไร เมื่อแม่กินยังแม่กินหมากยังแม่
ผมว่า
แม่กินหมากส้มมอแม่กินสมอ พี่จารีอยากกินน้ำบ่ลูก ขอมือได้แม่
ขอมือหน่อยไหมขอมือหน่อย ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเร็วเร็วนี่ขอมือหน่อย
เก่งมากพี่จารี แม่ขอกินสักคำหน่อยกัดให้หน่อย อยากกินหมากส้มมอ อยากกินกระโดดขึ้นไปเองเลยนะครับอยากกินจัด พี่จารีอยากกินจัดโอ้ อยากกินกับย่ายนี่เอง พ่อแม่เพิ่นขึ้นไปละแม่ แซ่บบ่จารี แซ่บบ่ลูกแซ่บอ่ะจุ๊บจุ๊บยายเร็ว ขอบคุณครับคุณยายเร็ว อร่อยไหมลูกอร่อยครับ อร่อยมากเลย อือหือ
โอละเงือดสู กินยังกระยากน้ำ
ยิ้ม
มันสมเสีย
อ่ะอีสมแล้วสมมันเปรี้ยว
ไปลงไปแบบนี้ลงไปไปลงไปเร็ว ไปลงไปข้างล่างเลย ไป
จารีลงมา จารี โดดหนึ่งสองเก่งมากจารี